สวัสดีค่ะ มาพบกับน้อยหน่าชาแนลวันนี้นะคะน้อยหน่าจะมารีวิวเนสวีต้าสูตรใหม่นะคะ อันนี้เขาได้ทำการปรับสูตรเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้จะเป็นรสดั้งเดิมนะคะ ร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ ซึ่งสูตรนี้นะคะ น้ำตาลน้อยนะคะ ซึ่งรสดั้งเดิมสูตรนี้นะคะ มีธัญพืชโฮลเกรนนะคะ แล้วก็แคลเซียมและใยอาหารสูงนะคะ ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมรสชาติกันดูนะคะว่าเขาปรับสูตรใหม่แล้ว มันจะหวานน้อยกว่าสูตรเดิมหรือ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะคะ สามารถโทรเข้าไป คุยกับสายด่วนผู้บริโภคของเนสเล่ได้นะคะ จะอยู่ด้านหลัง ซองนะคะ ซึ่งเขาก็มีเครื่องหมายทางเลือกสุขภาพนะคะ ซึ่ง เครื่องหมายทางเลือกสุขภาพนี้นะคะ ถือว่าเป็น ตัวเลือกนะคะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ ให้มีความมั่นใจนะคะ เพราะว่าเครื่องหมายนี้นะคะ ได้ออกโดยกระทรวงสาธารณสุขนะคะ น้ำตาลไขมันนะคะ แล้วก็โซเดียมนะคะ ถือว่าผ่านและก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ น้ำตาลเพียง แปด กรัมเท่านั้นนะคะ แล้วก็ไขมันหนึ่ง โซเดียม สี่สิบห้า มิลลิกรัมนะคะ ซึ่งเขาได้ทำการปรับสูตรใหม่ เราจะมาลองชิมรสชาติกันดูนะคะ ว่า สูตรใหม่ของเขานี่มันจะหวานน้อยกว่าเดิมหรือไม่นะคะ เนสวีต้าหนึ่งซองนะคะ ต่อน้ำร้อย ร้อยห้าสิบ นะคะ เดี๋ยวเราจะกะกะเอาเนาะ น้ำร้อนร้อยห้าสิบ หลังจากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ รสชาติก็หวานน้อยกว่าเดิม แต่ก็ยังมีความหวานอยู่นะคะ มีความมันค่ะ รู้สึกว่าก็ยังหวานอยู่ ถ้าใครไม่ชอบหวานก็ลองเติมน้ำไปอีกนิดหนึ่งก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองเติมน้ำไปอีกหนึ่ง นิดหนึ่งนะ เขาบอกว่าหนึ่งซองเนี่ยต่อน้ำร้อยห้าสิบนะคะ จืดไปนิดนึงนะ เติมเยอะไปหน่อย สามารถประยุกต์เข้ากับเมนูอื่นๆได้นะคะ อาจจะเป็น เนสวีต้านมสดปั่น หรือว่า กับผลไม้อื่นๆ สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่วันนี้นะคะ เราจะลองกับประยุกต์กับ นี่ค่ะ โกโก้นะคะ ซึ่งเขาเคลมว่าไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลนะ หรือใครจะใส่เป็นโกโก้ธรรมดาก็ได้นะคะ มีความอร่อยค่ะเพื่อนๆ กินตอนฝนตกร้อนๆก็อร่อย และจะมาสรุปถึงเนสวีต้าสูตรสูตรนี้นะคะ เขาได้ปรับสูตรใหม่นะคะ ให้น้ำตาลน้อยลงนะคะ ซึ่งสูตรเดิมนะ มันจะมีความหวานมากๆเลยนะ อันนี้เพียงหนึ่งร้อยกิโลแคลอรี่นะคะ ก็ยังมีความรู้สึกว่าหวานอยู่นะ แต่ถ้าเพื่อนๆอยากให้หวานน้อยก็เติมน้ำเข้าไปอีกก็ได้นะคะ สามารถประยุกต์กับเมนูต่างๆได้เลย อาจจะเป็นเนสวีต้านมสดปั่น จะปั่นกับผลไม้ อย่างเช่นสตรอเบอรี่บลูเบอรี่ อะไรอย่างนี้นะคะ หรืออื่นๆก็ได้นะ แต่เมื่อสักครู่นี้น้อยหน่าได้ ผสมกับโกโก้ ไม่มีไขมันไม่มีน้ำตาลนะ เขาก็มีส่วนผสมของธัญพืชโฮลเกรนนะคะ ซึ่งมีประโยชน์ต่อร่างกายมากๆนะคะ มีวิตามิน อี และก็ ซี สูงนะคะ มีแคลเซียมแล้วก็ใยอาหารสูงนะ ก็ถ้าอยาก กินอิ่มจุใจนะคะ แนะนำให้ซื้อห่อใหญ่นะคะ อันนี้ซื้อมาในราคาห่อขนาดเล็กนะ หกซอง ราคา สี่สิบห้า บาทนะ ก็มีขายทั่วไปนะคะ นอกจาก เจ็ดสิบเอ็ด ก็ตามห้างสรรพสินค้าก็มีนะ ซี เจ ก็ลองไปซื้อกันได้นะคะ ก็ก่อนจบคลิปวิดีโอนะ ก็ ฝากกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะ คงจะเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่ ยังลังเลเจอกันคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ